สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับผมวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นการทำชุดสี Yamaha Xmax นะครับนี่นะครับ Yamaha Xmax อันนี้ร้านผมเรียกสีเขียวแลมโบนะสีเขียวแลมโบ หรือบางร้านจะเรียกว่าสีเขียวมุกทองก็แล้วแต่นะครับแต่ละร้านก็จะเรียกเบอร์สีไม่เหมือนกันเพราะมันเป็นสีผสมนะครับ มันเป็นสีผสมขึ้น นี่นะครับมันเป็นสีผสม อันนี้ก็รีวิวหน้าร้านเลยนะ แดดเปรี้ยงๆให้เห็นความเงาความฉ่ำกันไปเลย เดี๋ยวหยิบให้ดูชิ้นหนึ่ง ไม่รู้เห็นหรือเปล่าโหแดดมันสะท้อนมากเลย แดดมันสะท้อนมากเลยครับ ชิ้นหน้าก็ได้ชิ้นหน้า นี่นะครับ สีเขียวแลมโบหน้าร้านผมเรียกว่าเขียวแลมโบแล้วกันนะครับ หรือบางคนจะเรียกเขียวมุกทองก็แล้วแต่ นะครับแต่ละร้านก็ เรียกเบอร์สีไม่เหมือนกันนะครับเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละร้านแตกต่างกันออกไป นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ดำเงา ดำเงาอันนี้ก็ดำเงาเช่นกัน เป็นชุดสี Yamaha Xmax นะครับ ชุดสี Yamaha Xmax ท่านใดสนใจทำสีเนี่ยก็ลองแชทพูดคุยสอบถามราคาต่างๆกับทางร้านได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามยินดีตอบทุกข้อสงสัยนะครับไม่ทำไม่ว่ากัน ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ รับทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ทุกชิ้นงานนะครับรับทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ทุกชิ้นงาน ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับทางร้านก็จะมาอัปเดตผลงานให้ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆชุดสีก็อาจจะมีล่าช้าหน่อยนะครับล่าช้าหน่อยผมทำงานอยู่คนเดียวนะทำงานอยู่คนเดียวทำไม่ทันจริงๆงานแน่นร้านเลย พยายามเร่งให้ทุกๆงานนะครับถ้ามีล่าช้าบ้างก็อย่าว่ากันนะครับ ทางเราก็พยายามตั้งใจทำงานเนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดนะครับให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ พยายามให้มันออกมาดีที่สุดก็อาจจะใช้เวลาหน่อยบางครั้งจังหวะเราทำงานอยู่ก็มีงานอื่น พวกคิวล้อคิวอะไรเข้ามาแทรกบ้างนะครับช่างทำงานคนเดียวไม่มีลูกน้องนะครับไม่มีลูกน้องแต่อย่างใดนะครับไม่มีลูกน้องสักคนนะครับทำงานอยู่คนเดียวนะครับ ทำงานอยู่คนเดียว ก็อาจจะมีล่าช้าอาจจะมีเลยกำหนดไปบ้างทางร้านก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราก็พยายาม เร่งให้ทุกๆงานเลย แต่การเร่งงานเนี่ยก็ต้องอยู่ในมาตรฐานของทางร้านด้วยนะครับต้องอยู่ในมาตรฐานของทางร้านด้วย นี่นะครับการทำชุดสี Xmax ท่านใดสนใจทำสีก็ลองแชทพูดคุยกับทางร้านได้นะครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับผมยินดีตอบทุกข้อสงสัย ยังไงก็ขอบคุณมากครับ ที่ใช้บริการทางร้านครับผม